ถ้าพูดถึงเรื่องกลูต้าที่กินแล้วเห็นผลที่สุดนะคะ ก็คือจะต้องบอกว่าต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นเลย ตั้งแต่กินมาคือต้องตัวนี้แหละ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องกลูต้ากันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะจะบอกว่าพวกอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามผิวอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะทำออกมาเยอะมากๆนะคะทำให้เพื่อนๆหลายคนจะต้องแบบไปหารีวิวคอยหาเกี่ยวกับส่วนผสมนู่นนั่นนี่ให้แบบวุ่นวายเลยถูกไหมวันนี้นะคะเราก็เลยมาเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะขอการันตีให้กับกลูต้าแบรนด์นี้เลย เพราะว่าเรากินมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เป็นกลูต้าแบรนด์เดียวที่จะบอกเลยนะคะว่าเห็นผลชัดที่สุดเลย และแบรนด์นี้นะคะจะต้องบอกเลยนะคะว่าฮอตฮิตติดอันดับหนึ่งมาโดยตลอดเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะเป็นกลูต้าแม็กนะคะจากแบรนด์วีด้านั่นเอง ทุกคนจะต้องเห็นแล้วก็ต้องร้องอ๋อเลย เพราะว่าคนต้องเคยเห็นกลูต้าแบรนด์นี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสารสกัดของเขากันก่อนเลย สารสกัดของเขานะคะมีมะเขือเทศ เมล็ดองุ่น เปลือกสน อะเซโรล่า ส้มเชอร์รี่ แล้วก็วิตามินซีนะคะที่ได้ทานตัวนี้นะคะจะต้องเล่าเลยนะคะว่าในช่วงปี2เนาะเราเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะไปเรียนในมหาลัยใช่ไหมจะมีคลาสตอนบ่ายโมงบ่อยมากๆนะคะทำให้เราเนี่ยคือผิวโดนแดดเยอะมากๆ และอีกอย่างคือเรียนเราพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้หน้าโทรมแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากเมื่อก่อนตอนเรียนมัธยมคือหน้าใสไบรท์มากคือไม่ต้องกินอะไรเลย แต่พอมามหาลัยนี่คือแบบต้องบำรุงหนักมากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะเพื่อนก็เลยเห็นทักเลยว่าหน้าโทรมอะไรเงี้ยเพื่อนก็ป้ายยากลูต้าแม็กซ์ตัวนี้มาให้นะคะ ตอนนั้นเราก็เลยเปิดใจลองกินดูนะคะ ก็เป็นซองเล็กแบบนี้ที่เซเว่นสัปดาห์แรกที่เรากินนะ เรากินวันละ2เม็ดก่อนนอนนะคะ คือเพื่อนบอกว่ามันเป็นสูตรเร่งด่วนคือกินไปเลยคืนละ2เม็ด ปุ๊บทีนี้เนี่ยสัปดาห์แรกรู้สึกเลยว่าหน้าเรา bright ขึ้นเหมือนจากโทรมๆแต่งหน้าไม่ติดหน้าเป็นคราบอะไรแบบเนี้ยคือหน้าเรารู้สึก bright ขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดทนขึ้น จากเป็นคนดูแบบนอนไม่เต็มอิ่ม กลายเป็นแบบคนนอนเต็มอิ่ม แต่จริงๆแล้วก็คือยังนอนไม่เต็มอิ่มอยู่นั่นแหละเพราะว่าตัวนี้ช่วยให้แบบหน้าเรา bright ขึ้นมากเลยนะคะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่2คือเราจะเริ่มรู้สึกว่าผิวเราลื่น ตอนอาบน้ำนี่คือถ้าลื่นอีกสักนิดถ้ามีเมือกนี่คือเรากลายเป็นปลาได้เลยนะคะ คือผิวลื่นมากทุกคนแล้วก็เหมือนผิวเราเนี่ยเริ่มแบบสว่างขึ้น จากที่ผิวเป็นท่อนใช่ไหมที่แขนก็เริ่มแบบสม่ำเสมอมากขึ้น ไม่ใช่แค่เราผิวลื่นอะไรนะทุกคน เพื่อนก็มาทักว่าไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย เราก็เลยป้ายยาต่อให้เพื่อนไปเลยนะว่ากินกลูต้าแม็กตัวนี้อยู่ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างนะคะในเรื่องพวกสิวเนี่ยสิวต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ดีขึ้นด้วยนะคะ พอเรากินแบบต่อเนื่องเนาะส่วนตอนนี้เนี่ยที่กินมานะคะ คือมันจะมีซองเล็กคือซองเล็กแบบนี้นะคะ ตอนนี้คือเอาไว้กินแบบพกพานะทุกคน แต่จ ริงๆแล้วนะคะซองเล็กนี้มัน 7 แคปซูล 99 บาทนะคะ แต่พอเดี๋ยวนี้เนี่ยเราทานแบบต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็เลยคิดว่าซื้อเป็นซองใหญ่เลยดีกว่า มันจะคุ้มกว่า ก็ไปเจอซองใหญ่ที่บูสนะคะ มันมีทั้งหมด 30 แคปซูลนะคะ ก็คือกินได้ 1 เดือนพอดีเลย อันนี้เอาซองใหม่มาให้ดูเลยนะคะ ก็คือเป็นซองแบบนี้นะคะ ส่วนวิธีทานที่บอกไปก็คือ ถ้าใครที่แบบเร่งด่วนหน้าโทรมหน้าพังสำหรับน้องๆมหาลัยเนาะแนะนำเลยว่าคืนละ 2 เม็ดจนกว่าเราจะเห็นผลว่า อาทิตย์แรกก็เห็นผลแล้วแหละ 2 เม็ดนะคะ อัดไปเลย 1 อาทิตย์แรก 2 เม็ดก่อนนอน แล้วก็หลังจากนั้นพอเราแบบเริ่มหน้าเราเริ่มดูดีกลับมาสู่สภาพเดิมแบบ เราก็กินแบบปกติได้เลยเป็น 1 เม็ดก่อนนอนก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเรามารีวิวแค่กลูต้าแม็กอย่างเดียวไม่พอจริงๆนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะเริ่มทดลองดื่มคอลลาเจนของวีด้าอีกหนึ่งตัวนะคะ เขาเนี่ยมีชื่อว่าวีด้าคอลลาเจน C&E นะคะ ก็คือตัวนี้เลย นี่ บางคนก็อาจจะเคยเห็นในเซเว่นในรูปร่างแบบในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็คือจะมาเป็นกล่องแบบนี้ ก็คือจากแบรนด์เดียวกันเลยนะคะ แล้วเราก็เพิ่งเริ่มดื่มได้ประมาณเดือนเกือบจะครบเดือนและตีว่า 3 อาทิตย์นะคะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ ประกอบไปด้วยคอลลาเจนโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ เป็นชนิดพิเศษนะคะทุกคน คือเขาเนี่ยจะช่วยเติมแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็อิลาสตินในผิวเนาะทำให้ผิวละเอียดเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ก็คือเป็นแบบคอลลาเจนเลยนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขานะคะจะดูแลผิวให้เราเนี่ยมีผิวที่แข็งแรงด้วยนะ แล้วก็เขายังมี SOD นะคะ ที่เป็นเอนไซม์ของธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยยับยั้งพวกการเกิดอนุมูลอิสระในผิวนั่นเองค่ะ ก็คือพวกอนุมูลอิสระในผิวเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดริ้วรอย พวกรอยเหี่ยวย่นนะคะสำหรับใครที่แบบเริ่มมีรอยเหี่ยวย่นแล้วเนี่ยก็คืออัดคอลลาเจนเข้าไปได้แล้วนะคะ ก็พอเขายับยั้งเสร็จปุ๊บทีนี้เขาก็จะสร้างให้ผิวแล้วเนี่ยดูเด็กดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นค่ะ และเขายังมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็คือส้มสีแดงนะคะ ที่จะช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดพวก UV อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เนาะก็ตามที่บอกนะคะ เราทานได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ก็รู้สึกว่าผิวเราเนียนขึ้นละเอียดขึ้นตามที่เขาบอกไว้เลยว่า จะช่วยให้ผิวเนียนผิวละเอียดนะคะ ผิวชุ่มชื้นก็คือรู้สึกตอนนี้รู้สึกมากๆเลย ยิ่งตอนอาบน้ำนะคะ คือผิวจะลื่นมากๆเลยทุกคน แล้วยิ่งแบบชอบมากๆ ผิวหน้าตอนตื่นนอน คือชอบจับคือผิวเรานุ่มมากๆ คือเรายังไม่เคยสัมผัสผิวแบบนี้มาก่อนนะคะ ตั้งแต่ทานคอลลาเจนตัวนี้มาแบบรู้สึกว่าผิวเรานุ่ม ผิวเราฟูมากยิ่งขึ้นด้วย ไปอ่านรีวิวมานะคะ บางคนนะคะบอกว่าพอยิ่งออกแดดเนี่ยผิวเราจะดูใส มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องลองไปออกแดดบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวอยากดูผิวใสอะไรอย่างนี้ ก็ตัวนี้นะคะวิธีกินก็คือทานแบบธรรมดาไม่เร่งด่วนเนาะก็คือจะบอกว่าแบรนด์นี้เขาจะมีแบบธรรมดากับเร่งด่วนใช่ไหมถ้าแบบธรรมดานะคะก็คือชงกินก่อนนอนเลย1ซองนะคะ แต่ถ้าเป็นฉบับเร่งด่วนเนาะก็คือตื่นนอนตอนเช้าท้องว่างนะคะ ก็ชงกิน1ซองแล้วก็ก่อนนอนชงกินอีก1ซองนะคะ ก็คือจะเป็นแบบฉบับเร่งด่วนนั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นกล่องเล็กนะทุกคนกล่องเล็กเนี่ยจะอยู่ที่2ซองนะคะ ราคา 59 บาทนะ อันนี้คือที่เราซื้อมาทดลองทานนะคะ ส่วนกล่องใหญ่กล่องนี้นะคะก็คือมีทั้งหมด 7 ซองนะคะ กล่องใหญ่เนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่วัตสันกับบูธนะคะ ก็เป็นกล่องแบบนี้เลย ลองไปดูเนาะทุกคนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้บางคนอาจจะงงว่าแล้วมันจะมีความต่างกันยังไงระหว่างวีด้าคอลลาเจนกับกลูต้าแม็กซ์ใช่ไหมคะ ก็คือว่ากลูต้าแม็กซ์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความขาวกระจ่างใส ส่วนตัววีด้าคอลลาเจนนะคะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของผิวนุ่ม ผิวชุ่มชื้น ผิวละเอียดนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนเลย หรือว่าเพื่อนๆที่แบบกำลังเข้าสู่วัยที่มีผิวที่แบบเริ่มจะหย่อนคล้อยหรือว่าแห้งกร้านอะไรเงี้ย ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ คือทั้ง2ผลิตภัณฑ์นี้ก็คือตอบโจทย์กับทุกสภาพผิวเลยเนาะ โอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังหารีวิวพวกกลูต้าหรือว่าคอลลาเจนอยู่ หรือว่าใครที่กำลังหารีวิวตรงๆเลยคือกลูต้าแม็กซ์จากแบรนด์วีด้าหรือว่าวีด้าคอลลาเจน CNE นะคะ ก็คือคลิปนี้เราว่าเราให้ความรู้แบบอัดเต็ม เราว่าเรารีวิวแบบอัดแน่นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ